มาดูปฏิกิริยาของน้องต้นอ้อนะครับวันนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม เมื่อกี้น้อง อึนะครับเป็นน้ำเลยนะครับผม เดี๋ยวคุณพ่อจะพาเดินนะครับวันนี้ เดินดูอาการนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดูเหมือนอยากจะอึนะครับ เอาแล้วครับผม ปวดหนักปวดเบาหรือเปล่าครับ หายไวลูกหายไว จะได้มาวิ่งเล่นกัน เดี๋ยวดูครับดูครับ ขี้ไหลนะครับผม เป็นน้ำเลยนะครับ ดูครับโอ้ เบ่งเอาไม้หมดลูกจะได้ หมดพิษโอ้ ขี้เป็นน้ำเลยนะครับผม โอ้เริ่มเป็นก้อนแล้วนะครับ มีน้ำด้วย คุณพ่อจะพาเดินแล้วนะครับ ที่เป็นน้ำนะครับ ขับของเหลวออกมานะครับผม หายไวนะลูกนะต้นอ้อเดี๋ยวพ่อจะพาเดินแล้ว คุณพ่อว่าจะพาเดินสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆครับ อาการเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ ตาก็ยัง สดชื่นดีนะครับผม สดชื่นดี หายไวนะลูกนะหายไวๆ คนเก่ง นี่ครับผม ดูอึของเขานะครับ ก็ดีขึ้นกับเมื่อวานนะครับผม แต่ว่าจะมีน้ำนิดๆนะครับ แต่เริ่มเป็นก้อนแล้วล่ะครับผม คุณพ่อหนูอยากเดินแล้วอ๋อได้เดี๋ยวคุณพ่อพาเดิน ออกกำลังกายหน่อยนะคนเก่งเนาะหายไวนะลูกนะ อ๋อพ่อเป็นห่วงจังเลยหายไวลูก อ๋อหายไวครับ โอ้ยักษ์น้อยทำอะไร ยักษ์น้อยก็อยากให้กำลังใจพี่อ้อพี่อ้อหายไวนะพี่อ้อ โอ้โหน่ารักจังเลยครับโอ้ดูครับผม พี่อ้อหายไวๆ จะได้มาเล่นกับผม จะพาน้องต้นอ้อเดินนะครับดูอาการ เนาะพี่จิ ดูอาการนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่ถ่ายท้อง อัปเดตอาการนะครับผม เดี๋ยวเดินหน่อยสิ จะขาแข็งไหม
โอ้ย
ไปแล้วครับต้นอ้อ ขาไม่แข็งนะครับ จะหายแล้วนะครับผม
มา
ครับแก อะไรจ้างท้องเงินแล้วเหรอ
ช้างไม่สบายครับ ไปไงมาไงครับ
อ๋อขี่รถมาครับ
<laughs> ขี่รถมาไกลไหม
<laughs> ก็2 โลกว่าๆครับ
มาเพื่ออะไรครับ
มาดูช้างครับ ดูช้างแล้วก็กลับ <laughs> อยู่นู่นไม่
<laughs> ดูช้าง มาดูยังไงช้างนี่
อยู่นู่นงาไม่ยาวคราวนี้ครับเลยมาดูครับ
โอ้เลยมาดูช้างงายาว
ครับมาดูช้างงายาว <laughs> หมูแบรนด์โทรบอกว่าคุณปู่ยังไม่มาก็เลยนึกว่า
ครับผม
ยังไม่มีใครมาก็เลยมาดูครับ
อ๋อครับครับดูหนุ่มเสกใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ก็จะกลับแล้วนะครับ
ได้ครับ <laughs> ลุงเล็กนะครับมา ดูแลพลายหนุ่มเสกนะครับคุณตาไม่อยู่ ไปแล้วครับเดินเลยต้นอ้อ ดูอาการนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ ปกติจะเดินขาลากนะครับแต่ว่าวันนี้ อาการ ไม่เป็นเยอะเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าดูจาก น้องต้นอ้อแล้วนี่ไม่เหลวเท่าไหร่นะครับเป็นก้อนเป็นอะไรแล้วนะครับผม ไปเดินก่อนลูกเดินก่อน <laughs>
อ่อนครับอ่อน
โอ้ยไม่สบายยังอ้อนพี่จีอีกโอ้ยน่ารักจังเลย มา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 
ไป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 
มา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  เดินลูกเดินจะได้หายไวๆ โอ้ เดิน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 
เดินไม่ได้กินไป
โอ้ หายไปแล้วอย่างงี้นี่เดิน เตะถุงปุ๋ยได้แล้วนี่ มาลูกมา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 อ้อมา คนเก่ง
โอ้ยโอ้ย
โอ้มีการเตะถุงปุ๋ยอีก ขี่เลี้ยวขวาไปเลยครับ
โอ้ย โอ้ย
ดูอาการนะครับผม
โอ้ย
โอเคครับหายดีแล้วครับผม เดินกลับบ้านเลย เดินกลับบ้านนอนเลยครับ ถ้าทางจะหายดีแล้ว เพราะว่า เดินไม่ลากเท้านะครับไม่ลากขา
แล้วที่เป็นก้อนนะครับ
ฮะ
ที่เป็นก้อนเลยครับ
ครับ ขี่เป็นก้อนอยู่ อ่ะจอดหน่อยสิ
เอา
โอ้
เอา
เป็นไงต้นอ้อ
เรือ
อัปเดตอาการน้องต้นอ้อวันนี้นะครับผม
เอาเอง
ดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมวันนี้
เห็นไหม
เพราะว่า สดชื่นสดใสล่าเริงนะครับ วิ่งเตะถุงปุ๋ยได้เลยนะครับ
เอา
จนให้น้องฟูจิได้ขึ้นนั่งขี่บนคอนะครับผม เห็นสาวไหม <laughs> รุ่นพี่เหรอพี่องุ่นเขาเป็นพี่เหรอ ไปโรงเรียนได้คุยกันไหมล่ะ
เขาไม่ได้เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน
เคยถามเขาไหมได้เจอกันไหม
เขาอยู่เจ้าปสครับ
อ๋อ แต่ก็เจอกันทุกวันโรงเรียนด้วยกันเนาะ
เขาเรียนอยู่จปส
พศที่ไหน
จอมพระไง
อ๋อนึกว่าอยู่ตรงช้างบุญ
ช้างบุญชบว
เอาเหรอ มาต้นอ้อมากลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน
เออ โอ้ย
ตอนออกมานะครับ นึกว่าจะเดินลากหายดีแล้วครับผม เดินเตะกระจูดถุงปุ๋ยนะครับ
อาการปกติเลยใช่ไหม
ล่าเริงสดใสนะครับ วันนี้นะครับดูอาการแล้ว คุณพ่อสบายใจครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้ฟูจิขี่ต้นอ้อกลับบ้านเลยครับผม อาการ ไม่น่าเป็นห่วงแล้วนะครับขอบคุณ FC ทุกกำลังใจนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบายบายท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ